สวัสดีค่ะ นัดพาชมที่ดินสวยๆนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ ห้า ไร่ สอง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลซากพง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ แปลงที่ดินนี้จะอยู่ติดถนน สุขุมวิทสายสาม ห่างจาก สี่แยกไฟแดงจากอำเภอแกลง ประมาณ สิบเจ็ด กิโลนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนสุขุมวิทถนนใหญ่เลยนะคะ ที่ถนนสัญจรไปมานะคะ ทางที่เป็นทางขาไปที่จะไปแหล่งท่องเที่ยว พวกหาดแม่รำพึง แหลมแม่พิมพ์นะคะ ในแปลงที่ดินนะคะ เนื้อที่ แปลงที่ดินอุดมสมบูรณ์ ดินดีน้ำดีมากนะคะ ดูนะคะ จะมี ผลไม้ที่ปลูกอยู่ ในสวนเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้ง ทุเรียน กระท้อน มังคุด ลางสาด ลองกอง มะพร้าว ขนุนก็มีนะคะ ร่มรื่น มีแปลงที่ดินกว้างมากนะคะ เหมาะที่จะทำธุรกิจใครที่กำลังมองหาที่ดินที่ติดถนนสี่เลนนะคะ ถนนสุขุมวิทเส้นนี้อยู่เป็นถนนสี่เลนเลยนะคะ เดินทางสะดวกสบาย รถสัญจรตลอดนะคะ มะพร้าว ใครที่มองหาที่ดินที่เพื่อทำจุดพักรถ หรือจะทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่นะคะ แปลงนี้เหมาะมากเลยค่ะ นัดชมแปลงที่ดินได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า ขอบคุณค่ะ